เฮ้ย
หลับ <laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
ลุกขึ้น
<laughs> ดูนะคะ
ลุกขึ้นเร็วเอารางวัลก่อนลูกเอารางวัลก่อนเร็ว
ดูคุณพ่อ
ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
คุณพ่อมาปลุก
ลุกขึ้น นอนมื้อเช้านอนพอลุกตี 2กว่าหน้าเลย
อ๋อ
ลุกขึ้นก่อนไหม
เพื่อนนะคะ เหมือนกับว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ประมาณนี้ค่ะ เหมือนยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งหวงยิ่งหมดเนาะ <laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พอดีเราถือโอกาสมาที่บ้านตากลางนะคะ มาเยี่ยมน้องนโมนะคะ หรือว่าชื่อจริงก็คือน้องวันมงคลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีวันสู่ขวัญ รับน้องนะคะ รับน้อง แต่ว่าตอนที่เรามาก็คือเขาเสร็จภารกิจกันหมดแล้วนะคะ คือแยกย้ายกันหมดแล้วนี่ค่ะ ก็จะเหลือแค่ญาติพี่น้องที่ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของนะคะ นี่ค่ะ ตอนมาถึงก็น้องก็ยังเล่นอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้แบตหมดแล้วค่ะ ขอเติมพลังก่อน <laughs> ตัวเล็กกลับอย่างเดียวค่ะ แม่โม ตอนนี้แม่โมก็นี่นะคะ มีซุ้มดอกเห็ดอยู่นะคะ แล้วก็มีผ้ามาขึงไว้ บังแดดบังฝนเนาะ เราก็มาด้วยกันหลายคนนะคะ เราออกมาจากบ้านก็จะมีควานรัก มีต่าย น้องเอิร์ธ น้องแต้ม แล้วก็ควานอ้วน ลุงบุญหลาย แล้วก็ควานเมฆนะคะ ขึ้นรถมาด้วยกัน แต่ว่าพอมาถึงไม่รู้ว่าหายกันไปไหนนะคะ ควานบุญหลายก็ไม่รู้ไปที่ไหน ควานอ้วนก็ไม่รู้ไปที่ไหนนะคะ คือมาถึงต่างแยกย้ายกันไปเลยค่ะ คนละที่คนละทาง ควานรักก็น่าจะไปหาควานเต้ยหรือเปล่านะคะ ควานรักเพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านของควานเต้ย นอนหลับสบายใจเลย นึกคุณแม่ นอนหลับเลยค่ะ เจ้าภาพนอนหลับแล้ว แขกยังไม่กลับบ้านเลย เจ้าภาพนอนหลับแล้วค่ะ หนีงานแล้วเจ้าภาพเรา <laughs> ตรงนี้คือร่มรื่นมากเลยนะคะ แม่ๆ คือมีต้นไม้อยู่ล้อมรอบเลยค่ะ ล้อมรอบน้องนะโมเลย เห็นแม่แม่ FC หลายท่านบอกว่าน้องนะโมเป็นยามนะคะ นอนกลางวัน ตอนกลางคืนก็ตื่นมาเฝ้ายามใช่ไหม
เฮ้ยโม พี่ชายไอ้มาผูกแขน เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
นอนหลับ <laughs>
นอนเฮ้ย
เอ้ย
ลุกขึ้น
<laughs> ดูนะคะ
ลุกขึ้นเร็วเอาละมันก่อนลูกเอาละมันก่อนเร็ว
ดูคุณพ่อ
ลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน
คุณพ่อมาปลุก
ลุกขึ้น นอนมาเช้านอนพอลุกตี 2กว่าหน้าเลย
อ๋อ
ลุกขึ้นก่อนไว้
ปลุกคุณบอกว่า
เอาโม่จับ
ลุกตอนตีสองแม่โมตา
จับไปพอแล้ว ครับ พี่ชายครับพี่ชายเป็นหลวงพ่อมาผูกแขน ครับเอาครับ
อ๋อค่ะ สาธุ
ให้
พอดีเป็น
5,000 คะแนนครับ
อ๋อ 5,000 คะแนนนะคะ
พี่ชายครับ
พี่ชายขอ
ผูกแขนครับเป็นเจ้าอาวาสที่บ้านครับ
งคุณปู่นะคะ
ปล่อยลูกชายนอนไปเนาะเป็นเหนื่อย
ตื่นมาตั้งแต่ตีสอง โอ
ที่สอง
้ ตื่นมารับแขกนะคะ ตั้งแต่ตีสอง คุณปู่คุณบอกว่าพี่ชายนะคะ พี่ชายของคุณปู่ช่วยผูกแขน พี่ชายก็คือที่เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ วัดบ้านท่าลาดนะคะ นี่ค่ะ <laughs> นอนอย่างเดียว นะโมบอกว่าก็งานก็เริ่มเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวเติมพลังก่อนนะคะ เพราะว่ารับแขกมาทั้งวันเลย <laughs> โยนต้นสับปะรดมาให้นะคะ นี่ปู่คูณท่านก็มาเก็บขยะออกนะคะ โยนหญ้าใหม่แล้วก็เก็บอันเก่าออกนะคะ คือคอกช้างเด็กจะต้องให้สะอาดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าควาญรักไปไหนนะคะ เดินไปไหนไม่รู้ ถ้ามาถึงตะการคือหากันไม่เจอเลยค่ะ เพราะว่าก็มีช้างที่รู้จักที่นี่กันหลายเชือกนะคะ ก็นานๆเราจะได้มาออกมาข้างนอกนะคะ ออกมาข้างนอกก็มาทักทายเนาะ มาถึงก็อยากไปทักทายคนนู้นคนนี้ค่ะ ลมเย็นมากเลยค่ะ นอนก่อนนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ตอนที่เราเดินทางมาถึงนะคะ จะต่ายมีอะไรจะให้ดูด้วยนะคะ พอดีนี่ค่ะ พอเรามาถึงงานนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ ก็ทำพิธีสู่ขวัญนะคะ ก็ได้รับของดี นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า นี่ค่ะ เป็นของดีของน้องนะโมนะคะ น้องนะโมนะคะ คือเขาเอามาแจกให้กับทุกคนเลยนะคะ ควาญรักก็ได้ น้องแจ่มก็ได้ น้องเอ๋ยก็ได้ ได้กันทุกคนเลยนะคะ เขาแจกให้เลย เพราะว่า คือตามความเชื่อโบราณนะคะ ก็คือว่าถ้าลูกช้างที่คลอดใหม่นะคะ เขาจะไม่ให้เก็บไว้ ไม่ให้ขาย ไม่ให้อะไรนะคะ คือเขาจะให้แจกออกให้หมด คือไม่ให้เก็บไว้เลยนะคะ คือแจกจ่ายออกให้หมด คือเป็นความเชื่อนะคะ เหมือนกับว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ประมาณนี้ค่ะ เหมือนยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งหวง ยิ่งหมดเนาะ <laughs> ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ มาถึงคือเราก็ไม่ได้ มาบ่อยนะคะ ไม่เคยได้มาเลยมาถึง แต่เขาก็แจกทุกคนค่ะ ที่อยู่ในงานนะคะ ที่นั่งอยู่ในงานคือแจกให้ทุกคนเลย ก็ขอให้ทางเจ้าของควานนะคะ เจ้าของช้างขอให้มีลูก มีหลาน มีช้างออกมาเยอะๆเต็มบ้านเต็มเมืองให้ได้เป็น10-20เชือกเลยนะคะ นะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เรานับถือนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า คือควานทุกคนก็รู้ค่ะ รู้ว่าช้างที่คลอดมาใหม่ ถ้าเกิดมีรกช้างเขาจะต้อง แจกให้กับ ทุกๆคนค่ะ ถ้าปฏิบัติได้ตามที่คนเฒ่าคนแก่บอกมาก็จะถือว่าจะดีมากเลยนะคะ ทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลค่ะ ถ้าทำตามเขาเรียกว่าเดินตามรอยผู้ใหญ่มาไม่กัดเนาะ <laughs> ก็นี่แหละค่ะ เป็นความเชื่อก็ดีใจค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เนาะ ก็ต้องขอบพระคุณไปยังเจ้าของค่ะ เจ้าของใจดีมากค่ะ คุณปู่คูณนะคะ ท่านใจดีมาก ใจดีกับทุกคน เป็นคนง่ายๆค่ะ เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ